เออว่ะ พอมาอ่านไลน์กลุ่มปุ๊บมีเรียนแค่อาจารย์เชอรี่ใช่ไหม
หนูเขียนของตัวเองหนึ่ง
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากเทอมสองก็คือ นี่คือเทอมสองของมอกรุงเทพที่อีกหนึ่งอาทิตย์ปิดเทอมของปีสองเทอมหนึ่ง ไปไปเรียนกัน วันนี้เป็นวันพุธ มีเรียนคาบอาจารย์เชอรี่ อีกหนึ่งอาทิตย์ ดีเลย ชูนิ้วโป้งให้หนึ่งที เพราะว่ามาเรียนผิดคลาส คือไม่ใช่มาเรียนผิดคลาส ก็คือมาเรียนผิดเวลา คลาสเนี้ยอาจารย์เขายกคลาส ก็คือยกคลาสตอนเที่ยง แล้วก็มาเรียนอีกทีตอนบ่ายสอง ซึ่งเราไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม ปกติก็คือเราจะสายเสมอ ซึ่งวันนี้เราไปเช้าแบบคนแรก ที่ไหนได้ก็คืออาจารย์ยกคลาส ไม่นะ เป็นไง เริ่มต้นมันก็
มาก่อนเวลา
crazy แล้วไหมแต่ก็ไปดูคลิปกันต่อได้
หนึ่งคลาส
เมื่อไม่อ่านไลน์กลุ่ม <laughs> ไม่อ่านแชทกลุ่ม
ก็เปลคิดว่า เออว่ะ พอมาอ่านไลน์กลุ่มปุ๊บมีเรียนแค่อาจารย์เชอรี่ใช่ไหม โอ้
ใช่
ย ในใจคือแบบ
แต่ก็ยังถือว่ามีโชคเข้าข้างอยู่บ้าง เพราะว่าแพทมาตอนเที่ยง เราก็เลย เอ้ย ไปกินข้าวก่อน แล้วก็นั่งรถรางไปห้องสมุดกัน แล้วก็ไปนั่งเล่นที่ห้องสมุดประมาณสองชั่วโมง แล้วก็มาเรียนอาจารย์เชอรี่ต่อ
เอาไข่ไหม
อันที่สองลูกก็คือใบเล็ก ใบเล็กที่อาจารย์บอกเนาะ ลูกเขียนของตัวเองหนึ่งหนึ่งช่องแล้วก็ส่งให้เพื่อนคนที่สองคนที่สามคนที่สี่
และตอนนี้มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ไปเรียนแบบพอไปถึงห้องปุ๊บ อ้าว อาจารย์เขาบอกแล้วว่าไม่ต้องมาก็ได้ หรือว่าใครจะไปเรียนก็ได้ แต่นี่ก็คือไม่ได้อยากไป แต่ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม พอไปถึงปุ๊บ อ้าว ห้องนี้อาจารย์เขาไม่สอนหรือย้ายห้องหรือยังไงอ้าวบอกว่า อ้าว เปรี้ยวไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเหรอ <sighs> คือปกติเปรี้ยวสายเสมอ แต่ว่าครั้งนี้คือเปรี้ยวเร็วที่สุด ทั้งห้องโล่ง พอเปิดห้องไปปุ๊บอาจารย์หันมา เปรี้ยวก็หัน แล้วเขาก็แบบต่างคนต่างตกใจว่า เอ้ย นักศึกษามาได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย พอดีว่ามีเรียนคาบต่อไปคืออาจารย์เชอรี่ ซึ่งคือหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะอาจารย์ หนูไม่ได้ตั้งใจจะมาเรียน หนูแค่ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเฉยๆ ซึ่งโชคดีมากที่มีแพทมาไว ก็เลยมีแพทอยู่เป็นเพื่อน เนี่ย สิ่งที่ได้เรียนรู้จากเทอมสองก็คือ ใต้ตา ใต้ตาเริ่มคล้ำแล้ว แล้วก็ความมันของหน้า ตึ้งๆ นี่คือเทอมสองของมอกรุงเทพที่เกือบรอด ณ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาที บุฟเฟ่มาม่า เพราะว่านี่เป็นข้าวเย็น ตอนแรกเรียนเสร็จจะไปซื้อของกินที่โรงอาหารกลาง แต่ว่าร้านปิด นี่ อันนี้ก็คือสันคอบวกต้มยำกุ้ง
จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยกับชีวิตเด็กอีคอนหนึ่งวัน ใครที่มีไอเดียอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหน หรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย และใครที่ดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าทุกยอดไลค์เป็นกำลังใจในการตัดคลิปของเรามากๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย